สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องอิกคิวซัง channel และวันนี้ผมจะมาเที่ยวงานวัดโพธาวาสครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวบรรยากาศนะครับสวยมากครับ
สำหรับผู้ที่ได้ได้มากราบน้ำหอมมาลิมาลาโอภามาลัยรับธูปรับเทียนมาสักการะสำหรับญาติโยมที่บูชาเจดีย์ทรายเสร็จแล้วมาเขียนชื่อที่หน้าสีส้มด้วยนะ
ข้างในสวยมากครับ เป็นแบบระยิบระยับอะครับ
ใครจะมาถ่ายรูปกับซุ้มไฟสวยงามสวยสดงดงามประดับประดาด้วยไฟหลายแสนดวงหลายหมื่นดวงวันนี้นะสำหรับซุ้มไฟตรงนี้ก็สวยงามพร้อมตัวมันอารมณ์ของคณะสัตยาญาติโยมสาธุชน
กินก็จะมีไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนู่นครับตรงนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกห้องเล่นอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้สวยมากครับท่านผู้ชม นี่ก็สวยมากครับ ดู คืออยากให้ท่านผู้ชมมาเที่ยวนะครับ งานวัด
คณะญาติโยมสาธุชนนะทรายก็มาร่วมรับเจดีย์บูชามารับเจดีย์ทรายได้เลยจ้ะ
โพธาวาส ผมจะซื้อเป็นลูกชิ้นนะครับ อันนี้นะครับ
สองคนนี้เขียนก่อน
มาแล้วครับ
เพราะว่า
ไปก็จะมาซื้อ Slurpee นะครับ นี่โอ้โห
ใครยังไม่ ท่านใดที่ยังไม่ได้บูชีบูชาเจดีย์ทราย บูชีและบูชาเจดีย์ทรายรับ
สวยมากครับ ต่อไปก็จะเป็นสายไหมนะ
ตนเองรับเจดีย์ทรายแล้วไปยืนที่หน้ากองทรายก็จะทอดพระป่าถวายหลวงพ่อ นะตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป เก้านาฬิกาเป็นต้นไปก็เรียนเชิญเจริญพรให้มาร่วมกันทางออกบอกทางบุญทางกุศลทางศรัทธาให้กับผู้ที่ท่านที่
งาน นี่อันใหญ่มาก คือที่นี่ก็คือสวยนะครับเขาทำมาแบบสวยนะครับ
มีด้วยบุญบารมีของเรา วันนี้ลูกหลานของหลวงพ่อกรอบนาโตได้มาร่วมกันสร้างบุญ
ที่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นวิวนะครับ สไลดงสไลเดอร์นะ
เก้าบาท
ให้เป็นข้าวหลาม และที่ขาดไม่ได้ก็คือเวทีไข่เลี่ยมครับ นี่ นี่เป็นเวทีไข่เลี่ยมนะครับ ชิ้นครับ ต่อไปครับ
เนี่ยอะไรอันนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้ยกูบอกแล้วอย่าซื้อแบบซื้อแบบนี้ เป็นอะไรมันเพลง
อืม
เป็นอะไรอะนะมันเป็นอะไรกินไม่ได้แล้วนะ ทิ้งไปเลย
ผมจะนั่งดูไข่เลี่ยมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ แค่มาให้ดูแบบรีวิวแบบวัดโพธาวาสประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะนั่งดูไข่เลี่ยม แล้วก็ปิดคลิป ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาปิดคลิปนะครับ
ครับขอใช้เวลาสักครู่สามร้อยหกสิบห้าวันเรามาแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นฉะนั้นแล้วขอเวลาสักครู่หนึ่งเพื่อจะให้ทางคณะกรรมการไข่เยี่ยมนะครับคณะได้ทำการรำถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อนนะสำหรับคณะญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วก็รับน้ำอบ น้ำหอมมะลิมาลา และบุปผามาลัยสักการะกันด้านหน้านะครับ ขอเวลาในการรำถวายหลวงพ่อสักครู่หนึ่งเพื่อจะได้ทำการสักการะในการครั้งนี้เพื่อไว้เกิดนะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอดูมโนราไข่เลี่ยมนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องอิกคิวซัง channel นะครับ บ๊ายบาย